อ่ะโอเคครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาทำการแจกเพชรนะครับสำหรับคนที่มาจากช่องพี่ก๊อปปี้นะครับ หรืออยากรู้ว่าช่องไหนที่ว่ามาจากช่องไหนถึงจะได้เพชรนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่กดเข้าไปดูนี่ก็คือช่องนี้นะครับ ที่พี่ขึ้นลิงก์เอ้ยไม่ได้ขึ้นลิงก์ขึ้นรูปมาให้ดูนะครับ นี่นะครับก็คือช่องพี่ก๊อปปี้นะครับใครที่ พี่ก๊อปปี้เขาแนะนำมาให้เข้ามาช่องพี่นะครับพี่จะแจกเพชรวันนี้แบบฟรีๆเลยนะครับ หนึ่งพันหกสิบ เพชรจำนวนหลายรางวัลเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้คลิปอยากได้เพชรก็ต้องทำตามกติกาของพี่ก่อนนะครับ แต่ใครที่มาจากช่องพี่เก็บเอ้ยพี่ก๊อฟพี่เก็บอีกพี่ก๊อฟครับใครมาจากช่องพี่ก๊อฟได้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่ใคร ได้ของอะไรไปก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ว่าได้ของอะไรไปนะครับ ว่าพี่แจกอะไรไปสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็อีกเช่นเคยนะครับ ก็นั่นแหละ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี แล้วก็คอมเมนต์จำนวนเพชรที่อยากได้มาหรือไม่ก็อย่างอื่นนะครับ ของอย่างอื่นในร้านค้าก็ได้ ที่อยากได้มานะครับ เออนั่นแหละพี่ก็จะสอนนะครับ มา เดี๋ยวพี่ก็จะสอนนะครับ ว่าวิธีรับเพชรจะรับยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะทำโปรบัคอะเนี่ยอ่ะเพื่อนๆดูนะ ดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำโปรบัครับเพชรกันนะครับ ไหนวะนี่นะครับ มันจะเป็นโปรโปรบัครับเพชรอะเพื่อนๆเห็นไหม ติดจองใช่ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวพี่จะทำให้มันเป็นรับเพชรให้ได้นะครับ เป็นรูปเพชรนะครับ ทั้งหมดอะ เก้าเอ้ยหกร้อยเพชรเออทั้งหมดหกร้อยเพชรรับได้หลายคนนะครับ ต้องทำตามกติกานะครับเนี่ยเรากดปุ๊บมันก็จะรับได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีทำบั๊กทำไงนะครับบั๊กได้เพชรแน่นอนหกร้อยเพชรไปใช้ฟรีๆเลยนะเพื่อนๆ เออไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับไป
อ่ะโอเคครับน้องๆถ้าเกิดน้องๆเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้า เฟซเอ้ยหน้า YouTube ของพี่นะครับน้องๆกดเข้ามาในคลิปไหนของพี่ก็ได้คลิปหนึ่งอ่ะเช่นคลิปนี้นะครับโปรปั๊มเพชรที่พี่สอนน้องๆไปนะครับ เข้ามาในคลิปไหนก็ได้คลิปหนึ่งนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเน็ตพี่ช้า อ่ะน้องๆพอมาหน้านี้แล้วนะครับ น้องๆก็แค่กดไลค์นะ กดไลค์เนี่ยกดไลค์ไปปุ๊บแล้วกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งแล้วกดทั้งหมดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับเนี่ยกดคอมเมนต์ไปนะครับ เขียนว่า ใครที่ยังไม่ได้เพชรก็เขียนว่ายังไม่ได้เพชรนะครับ แล้วเขียน ยู ไอ ดี เกมไว้ แล้วก็บอกว่าอยากได้เพชรเท่าไหร่ น้องๆก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วพี่จะมาแจกเพชรให้ แต่ว่าน้องๆต้องทำตามกติกาของพี่ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็กด subscribe พี่ กดสั่นกระดิ่ง กดทั้งหมด แล้วก็มากดคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าพี่ใช้เว็บสุ่มคอมเมนต์ ถ้าเกิดน้องๆไม่ทำตามเว็บสุ่มมันก็จะไม่อ่านนะครับ แล้วมันก็จะเลื่อนผ่านของน้องๆไป น้องๆต้องกดติดตามให้พี่ก่อนนะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วย ทำตามที่พี่บอกทั้งหมด น้องๆก็จะได้ มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าพี่กดแล้วเราจะได้ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูเพจกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เพจกระตังเออ
อ่ะเป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีทำเห็นไหมเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะครับว่ามันบั๊กจริงเปล่า จี เอ็ม ยังไม่ได้แก้นะครับ อันนี้ต้องรีบเข้าดูกันอย่างไวเลยนะครับ เพราะว่า จี เอ็ม ยังไม่ได้แก้ ถ้าเกิดใครที่มาจากช่องพี่ก๊อปปี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะพี่แจกนอกจอ พี่แจกนอกจอ พี่แจกบัตรถูมันนี่ พี่ให้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูทำบั๊กกันก่อนนะว่าว่าได้ไหม พี่ว่าน่าจะได้นะบั๊กเมื่อกี้เนี่ย อ่ะเป็นไงเพื่อนๆ เป็นไง พี่บอกแล้วว่ามันได้จริงๆ โธ่ มันได้จริงๆไอ้โธ่ สิใครอะใครอะใครใครที่เห็นแล้วขึ้นพันนี้นะครับ ใครที่ทำการกติกาที่พี่บอกแล้วมันขึ้นพันนี้น้องๆก็กดรับไปเลยนะครับเดี๋ยวพี่เอาไปรับรับทีหลัง เออพี่เอาไปรับทีหลังน้องๆกดรับไปเลยนะครับแล้วเพจก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ นี่เพจก็จะขึ้นมาตรงนี้น้องๆก็กดรับได้เลย เออแค่นี้น้องๆก็มีเพจใช้แล้วแค่น้องๆทำตามกติกาพี่แค่นั้นแหละเออแล้วไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้พี่ด้วยครับถ้าเกิดไม่อยาก พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วอยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้ต้อง